อาจจะบอกนะ
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเยี่ยมเพื่อนสาวนะคะ คุณครูดอกอ้อนะคะ เรารู้จักกันมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะไปเรียนภาษาด้วยกันที่เยอรมันนะคะเพื่อน
ผู้ขาอันคนหนองคายเด้อค่ะ จังได้กะคือเก่าล่ะค่ะ อีสานคือไสกะคือเก่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือฮอดบ้านแห้งเด้อค่ะ อันนี้ได้กินน้ำแร่เด้อค่ะ
ค่ะ
อันนี้มาจากบ้านหมู่นะคะน้ำแร่ไปเอาบ้านหมู่ทุกวันเสาร์ไปเอานะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันโอ้สุดยอดค่ะนาทั่วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โพด
พูด
ค่ะเพื่อนๆมาดื่มน้ำแร่กันค่ะเพื่อนๆค่ะจากธรรมชาตินะคะเพื่อนๆค่ะอยู่บนเขาข้างบ้านเอื้อยเองค่ะวันนี้ก็มาลองดื่มครั้งแรกกับเพื่อนสาวนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ
ค่ะ เพื่อนมาต้อนรับขนม
ค่ะเพื่อนก็ทำขนมเค้กลูกพรุนมาไว้โรนะคะสวยงามนะคะและก็อร่อยอย่างที่เห็นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะดื่มกาแฟกินขนมกันเสร็จเราก็ไปชมดอกไม้หลังบ้านผลไม้หลังบ้านที่เพื่อนสาวปลูกไว้นะคะเพื่อนๆ
มิตรภาพที่ดีนะคะเพื่อนๆขาไม่ว่าจะไปไหน เราก็จะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปนะคะเพื่อนๆขานะคะ
เออ ดอกสีส้มอืม
หลังบ้านเพื่อนสาวนะคะเพื่อนๆค่ะ
มันเป็นพืชเอ่อพืชเอ่อบ้านเฮา
ค่ะ
อือฮึมันเป็นมันเป็นดอกหวานคือบ้านเฮาเป็นนอคือบ้านเฮา
โอ
เขามาอ้ยู่เมืองนอกก็จะเป็นพืชราชินีอือฮึ
ย คือมางามคือเจ้าของเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะเบิ่ง
มันสิขยายขยายด้วยนอหวาน
เพิ่นปลูกดอกไม้ได้งาม อืม ค่ะ
หอบมีแต่คนอยากได้ค่ะ
ค่ะโอ้ยอยากได้คือกันนะเพิ่นนะ
อืมแต่ว่าต้องอืม เอานอไป
คนปลูกกะดอกไม้ก็งามคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่ง
อันยามวิน อันนี้อันนี้ก็ปลูกเองเด้อค่ะ
อันนี้ก็ปลูกเองเบิ่งเบิ่งฝีมือเพื่อนเพื่อนสาวเด้อ
เออซุ่มซุ่มนั่งอืม
นี่
ซุ่มนั่ง
องุ่นวาย
มาเอางุ่นดำเอาไว้เฮ็ดไหว้ผัวเฮ็ด
จ้า จ้าพุ่นนะ
เมียปลูกผัวเฮ็ด
จ้าเออเออแล้วอันนี้ลูกหยังหนาแดงๆเนี่ยคิดว่าเป็นหมากเมาพี่น้องเอ้ยคือบักเมาเนาะพี่น้องเออ
มาที่นี่ อืม เป็นเออ เอออยู่นี่มีสีสันอันตรายคือเห็น
เห็นคือเล่าวาเนี่ยแหละค่ะอันนี้กำลังแดงค่ะหมากเอ่อเรดเบอร์รี่นะคะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นพ่วงค่ะ
เออ นั่นน่ะ อ่า พวกเขียวยังมันน่ะ
ย่อยค่ะเบิ้งเบิ้ง
เอาให้
กำลังสีแดงเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะเบิ้ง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 ข้างในนี่
เอาให้ เอาไปให้ไอ้ตะไม้ซิม
เบิ้งข้างในเบิ้งเพื่อนๆนี่เบิ้งลูกเพิ่น
อืม
ว้าลูกใหญ่
อืม สิเก็บไปให้ตะไม้กินอันนึง
พุ่นน่ะลูกใหญ่เฮาช่าง
เออเพอชุดแรกมันจะออกมาไงอ่าเออออกมาลูกแล้ว
เอ อ งามงามเพื่อนๆเบิ้ง
เด็ดมาให้นาหน่วยนั่น
สุดยอดอาเด็ดดิ
จะเอาไปให้ตะไม้กิน
อาเด็ดเด็ด
ของสวน
มันบ่ทันได้สุกดีเด้พี่น้องจังสี่เห็นดำๆนี่
เออ แต่มันไง
คือแบบว่าสมแต่ว่าไปเฮ็ด
ส้มแต่มันได้วิตามินซีไปปั้น
ไปเฮ็ดอัน อันขนมหรือว่าไปทำมิวสลี่หรือไปทำ
อืม อืม มุสลี
เอ่อเชคกันนะคะเพื่อนๆค่ะแซ่บแซ่บเบิ้งเพื่อนๆเบิ้ง เอ้ยยึดมาให้เพื่อนๆดูนี่นี่กลิ่นหอมด้วยนะเพื่อนๆค่ะดูนี่ค่ะ
อืม อันนั้นอันนั้น
สะออนค่ะโอ
อันนั้นเกิดมาห้น่อยรอบที่สอง
ย ช่อเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะช่อเดียวนะหลายดอกเลยนะคะเนี่ย
พันธุ์เลื่อยมันสิมันสิเป็นปุ่มใหญ่เอออันมันบ่แม่นพันธุ์อังกฤษ
สุดยอดเลยนะ อือหือ นี่
มันเป็นพันธุ์เลื่อยพันธุ์เลื่อยมันสิเป็นปุ่มจังซี่ล่ะเออ
เหรอ อืมงามมากเลยดูนี่
เออออกมาเป็นช่อง่ายๆหลายๆดอกข้อยก็ไปตัดใส่แกกอ่ะ
อือฮะ นี่หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ช่อเดียวนะคะสวยมากๆเลยนี่
อันนี้ก็สีขาว อันนั้นหอมๆคุณนะคือหวานอันหวานซีทิศบ้านเฮาเห็นไหม
โอ้ยหอมหอ มค่ะนี่ค่ะ
อันนี้ถ้าเว้าผิดเว้าถูกถ้าทุกคนได้ศึกษาหรอกแต่ว่ามัน
อืม
มาเขาเจ้าเพิ่นก็เอามาให้ก็เลยเอามาปลูก
ค่ะ
อันเพื่อนบ้านอยู่นี่ล่ะ มันเป็นพืชบ้านเฮาเมืองฮ้อน
นี่ค่ะดอกไม้ของคุณครูดอกอ้อนะคะเพื่อน
โอ้นี้